สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะ มีความยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาสัมภาษณ์คุณวิทยาบุรณสุดนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่กลุ่มของพวกเรานะคะเล็งเห็นว่าเป็นบุคคลต้นแบบให้แก่กลุ่มของพวกเราค่ะ ซึ่งต่อไปนะคะก็เชิญรับฟังการสัมภาษณ์คุณวิทยาบุรณสุดได้เลยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการวิทยา บุรณสุทธิ์ จบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย ต่อมาได้จบปริญญาตรีหลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา และได้จบปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิตการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหมือดแอ่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสอบถามบุคคลต้นแบบนะคะที่เป็นแบบอย่างให้กับตัวดิฉันและสมาชิกภายในกลุ่มค่ะท่านผู้นี้คือนายวิทยาบุรณสุดค่ะซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมิดแอร์ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ก้าวสู่เส้นทางข้าราชการครูคะ
ครับสำหรับแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดก็คือมีคุณพ่อรับราชการครูครับ
มีประสบการณ์การรับราชการมาแล้วกี่ปีคะ
มีประสบการณ์ทั้งสิ้น 28 ปี โดยดำรงตำแหน่งครูผู้สอน 8 ปี สายผู้บริหาร 20 ปี โดยในระยะเวลา 20 ปีนั้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 4 ปี และก็ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอีก 16 ปีครับ
มีความรู้สึกอย่างไรในการสอนนักเรียนภายในสถานศึกษาคะ
อาชีพครูนั้นเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กับเด็กนักเรียน ซึ่งนักเรียนนั้นเปรียบเสมือนเป็นผ้าขาว เราซึ่งเป็นครูนั้นเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่จะแต่งเติมให้เด็กนั้นจะเป็นสีอะไรก็หมายถึงว่าเด็กนั้นโตขึ้นจะเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติได้อย่างไรครับ
ช่วยบอกเส้นทางการเป็นผู้อำนวยการให้หน่อยค่ะ
ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนครั้งแรกเมื่อปี 2548 โดยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงน้ำไพร อำเภอสังคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 ปีพ.ศ. 2549 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1และปีพ.ศ.
2560 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองแอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต1เช่นกันครับ
รักในวิชาชีพมากน้อยเพียงใดคะ
เนื่องจาก มีคุณพ่อเป็นครู และมี คุณแม่ประกอบอาชีพ ทำนา ซึ่งแต่เด็กนั้นเราก็ได้สัมผัสกับ ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่มาก็รู้สึกว่า อาชีพชาวนานั้น ทำให้เรารู้สึกว่าเรา มีความยากลำบากพอสมควรแล้วก็ ในส่วน อาชีพครูนั้นเรารู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ มีเกียรติผู้คนให้ความนับถือ และที่สำคัญนั้น คุณพ่อเป็นแบบอย่าง ที่ดีให้เราตั้งแต่ ยังเป็นเด็ก สิ่งเหล่านี้ ทำให้เรานั้น ได้สัมผัสกับชีวิตครูมาตั้งแต่เด็กทำให้เกิดความศรัทธาครับ
สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ประสบความสำเร็จก็คือ ทั้งคุณพ่อและคุณแม่นั้น เป็นผู้ที่ให้กำลังใจ ตลอดมา ทำให้เรานั้นเกิดความ มุมานะ ทำให้เรานั้นมีแรงผลักดัน ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ จนทำให้เรานั้น ฝ่าฟัน สิ่งเหล่านั้น จนสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะผู้อำนวยการที่ให้ เกียรติมาสัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้น สรุปได้ว่าสาเหตุที่กลุ่มของพวกเราเลือกท่านผอ.วิทยาบุรณสุทธิ์มาเป็นบุคคลต้นแบบนั้น ก็เนื่องด้วยท่านเป็นบุคคลที่มีหลัก 3R 8C ที่ครบถ้วน ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ส่วนหลัก 3R 8C ที่เราพูดถึงนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ หลัก 3R นะคะ R ตัวแรกคือ reading หรือการอ่านออก R ตัวที่ 2 คือ writing หรือการเขียน และ R ตัวที่ 3 คือ arithmetic หรือทักษะการคิดคำนวณนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3R นี้เป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่ผู้ประกอบวิชาชีพครูพึงมีค่ะ หลัก 8C นะคะ C ตัวแรกคือ Critical Thinking and Problem Solving หรือการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แก้ไขปัญหาได้ ซึ่งเห็นได้จากประสบการณ์การทำงาน 28 ปี ของท่านผอ.วิทยาบุรณสุทธิ์ค่ะ C ตัวที่ 2 คือ Creativity and Innovation หรือการคิดอย่างสร้างสรรค์และคิดเชิงนวัตกรรมค่ะ C ตัวที่ 3 คือ Cross Culture Understanding หรือความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ C ตัวที่ 4 คือ Collaboration Teamwork and Leadership หรือความร่วมมือร่วมใจทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำค่ะ C ตัวที่ 5 Communication Information and Media Literacy คือทักษะการสื่อสารและการรู้เท่าทันสื่อค่ะ C ตัวที่ 6 Computing and ICT Literacy หรือทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ C ตัวที่ 7 Career and Learning Skill หรือทักษะทางอาชีพและการเรียนรู้ C ตัวที่ 8 คือ Compassion ความมีเมตตา ซึ่งรวมไปถึงวินัย คุณธรรม และจริยธรรมในการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของท่านผอ.วิทยาบุรณสุทธิ์ค่ะ โดยสรุปแล้ว ท่านผอ.วิทยาบุรณสุทธิ์นับว่าเป็นบุคคลต้นแบบที่มีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ได้ครบถ้วนทั้ง 3R 8C ค่ะ ซึ่งหลัก 3R 8C นี้นับว่าเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ของบุคคลในศตวรรษที่ 21 เป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
Okay. Yeah.